ตั้งแต่พรุ่งนี้เส้นทางที่เคยร่วมเดิน สุขทุกข์เคยร่วมเผชิญดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า ตำแหน่งหน้าที่ทุกอย่างที่ผ่านผ่านมา ยุติลงตามเวลา ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน คนเก่าจากไป ในวัยวันต้องเกษียณเพื่อให้คนใหม่แวะเวียนปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น งานเลี้ยงอำลา มีค่ากว่างานสังสรรค์ แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านเพราะคุณความดี รอยยิ้มน้ำตาในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมีทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดี
ครับก็ขอสวัสดี
พรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า
น้องๆ พี เอนราธิวาสทุกท่านนะครับ
แต่เรายังคงมีเรา
สามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดนี้
คือสิ่งที่ต้องจำไว้
ก็ พี่ก็เกษียณอายุแล้วนะครับเกษียณอายุแล้ว ก็เป็นธรรมดาของ
หน้าที่จบลง
การทำงานนะครับที่ทุกคนเมื่อถึง
ชีวิตดำเนินต่อไป
อายุ หกสิบปีเราก็ต้องเกษียณอายุ
สิ่งที่เกษียณไม่ได้
และหลังจากนั้นเราก็ไปใช้
คือรักห่วงใยและหวังด
เราก็จะได้พักผ่อน นะครับ
ี
ไปใช้ชีวิตหลังเกษียณ นะครับ ตามที่เราชอบ ในส่วนของพี่เองก็ คงจะไปเลี้ยงเด็ก <laughs> รู้น่าคิดอะไรอยู่ เด็กที่ว่านี่หมายถึงหลานนะครับ เพราะพี่มีหลานอยู่สองคน นะ คนแรกก็ อายุประมาณ ปีแปดเดือน นะครับ คนที่สองก็ประมาณเก้าเดือนนะครับ ก็คงจะไปเลี้ยงหลาน นะครับ ตลอดระยะเวลาห้าปีกว่าๆนะครับ
รอยยิ้มน้ำตา
ที่พี่ทำงานที่ PEA NARA ธิวาส
ในห่วงเวลาเดียวกัน
พี่ก็รู้สึกว่า
ก็เกิดจากความผูกพัน
พี่ทำงาน มีความสุข นะ
ในวันอำลาหน้าที
มีความมีมีความสุข เพราะมี
่
ผู้บริหารที่ดีนะครับ
คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างม
มีน้องๆ ที่ให้กำลังใจและให้ความร่วมมือในการทำงาน จน
ี
เราทำงานเนี่ยประสบความสำเร็จในหลายๆด้าน
ทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ
นะครับ ในหลายด้าน จากการทำงานเราก็จะเห็นว่า PEA NARA เค พี ไอ ก็ก็ดีนะครับ พี่ก็เลยขอฝากน้องๆว่าจงรักษามาตรฐานการทำงาน และ การทำงานขอให้ทำงานอย่างมีคุณภาพทำงานอย่างมีความสุข ด้วยความรักสามัคคีนะครับ และก็ทำงานกันเป็นทีมขอบคุณมากครับ
ก็ขอสวัสดีน้องๆ ทุกคนนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องไป จะไม่ลืมเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น ของหน้าที่แห่งนี้ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยนะครับ คือการทำงานร่วมกัน ย่อมมีความยากลำบาก และ ก็ต้องทำงานไปด้วยความ สบายใจ มีการคลุกเคล้ากันไปไม่ว่างานอะไรก็ต้อง คือต้องทำงานร่วมกันนะครับ ก็ต้องมีความอยู่ร่วมกัน ให้ดีต่อไป เพื่อองค์กรที่ดีของของเรานะครับ การเกษียณนี้ก็คืออิสรภาพแล้วตอนนี้ อิสรภาพเรียกว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังเกษียณ ไม่ว่า อะไรก็ตาม ก็ ก็ต้องมีการเริ่มต้นเริ่มเริ่มต้นแล้วก็ต้องมีจุดจุดจบในส่วนของการทำงานนะครับ วัยเกษียณนี้ก็เป็นการทำอะไรใหม่ๆ ก็จะขอกล่าวคำว่า โชคดี สวัสดีมีชัยครับ
สวัสดีน้องๆ พี่ๆ เออน้องๆทุกคนนะครับ ก็ผม ในฐานะ พี่ที่จะเกษียณอายุราชการในปี เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ จะฝากฝัง ฝากน้องๆไว้ เกี่ยวกับการปฏิบัติงานนะครับ ทุกคน เอ่อ พี่ ปฏิบัติงานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาเป็นเวลา สามสิบหก ปี กว่าๆนะครับ สามสิบหก ปีกว่าๆ ผ่าน เอ่อ ทั้ง ความยากลำบาก ในช่วง บุกเบิกแรกๆมาจนถึงปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆเข้ามามากมายในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทำให้ พวกเราสะดวกสบายขึ้นเยอะ ก็เลยอยากจะฝากว่ายังไงเราก็อย่าลืม รากฐานของเรา ประเพณีของเราของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งปฏิบัติสืบต่อกันมา และที่สำคัญที่สุด ก็คือ เรื่อง ความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตามระเบียบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และทุกคน จะปฏิบัติงานด้วยความราบรื่น ประสบความสำเร็จ ตลอดไป ขอบคุณครับ
โอกาสที่ พี่จะเกษียณในปีสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ ก็ จะบอกน้องๆว่า ทำงานอย่างความตั้งใจ รักองค์กรเยอะๆและขอให้ทุกคนโชคดีในการทำงานนะครับ สวัสดีครับผม
ครับ ก็การนี้ถ้า จะอยู่อีกที่รือโสะนี่ก็ อยากอยู่นะครับเมื่อทำงานกันแบบ มีความรักผูกพันนะครับผูกพันมากๆเลยครับที่รือโสะนะครับ ครับต่อคืออยากจะให้น้องๆทุกคนนะครับพยายามนะครับการทำงานต่อไปยุคนี้ก็ ยุค มันคนละยุคแล้วรุ่นผู้การกับยุคยุคนี้นะคนละยุคแล้วนะครับพยายามให้ น้องทุกคนพยายามช่วยการ ศึกษาเรียนรู้ ด้านเทคโนโลยีต่างๆนะครับนี่เพื่อจะอยู่ได้ต่อไปนะครับครับต่อจากนี้ผู้การก็ไม่มีอะไรนะครับคือรัก การไฟฟ้ารือโสะนะครับรักน้องๆทุกคนมากๆเลยผู้การผู้การบอกด้วยใจจริงนะนี่ด้วยใจจริงเลยทุกคนไม่ว่าเลยนอกจากนี้จะเจอผู้การที่ไหนอะไรทุกคนไม่ว่าอะไรก็พยายามทักผู้การไม่ว่าอะไรครับนี่ก็รักรัก ไฟฟ้ารือโสะและก็รักน้องๆทุกคนนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆชาว PEA ทุกๆคนครับผม
ครับเนื่องในโอกาสที่พี่หลุย ได้ครบวาระเกษียณอายุราชการ ในวันที่ สามสิบ กันยายนที่จะถึงนี้ ก็ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานมาตั้งแต่บรรจุ สอง กรกฎาคม สองห้าสามสาม ที่ไฟฟ้าศรีสาคร ก็ได้ อยู่ปฏิบัติงานกับไฟฟ้าศรีสาครตั้งแต่ปี สองห้าสามสาม ถึง สองห้าสี่สาม จนได้ย้ายกลับมาที่ไฟฟ้ารือเสาะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาการทำงานก็ สามสิบสี่ ปี พี่หลุยก็อยู่ในสายงานบริการมาโดยตลอด นะครับ งานสิ่งที่ได้ร่วมงานกับทางศรีสาครและก็รือเสาะต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคน นะครับ ไม่ว่า เพื่อนพนักงานทุกแผนก น้องๆผู้ช่วยช่างทุกคน ที่ได้ร่วมมือกันทำงาน ไม่ว่าต่างคนต่างแผนกก็มีภาระหน้าที่ของแต่ละแผนกที่รับผิดชอบ ในส่วนพี่หลุยที่ได้รับดูแลงานด้านบริการ ซึ่งดูแล งานที่สำคัญของการไฟฟ้าก็คืองานนโยบายที่ทำ ให้มีไฟฟ้าได้มีไฟฟ้าทุกครัวเรือนสิ่งที่พี่หลุยภูมิใจมาสามสิบสี่ปีนี้ก็ ก่อนเกษียณ เพราะยังไงแล้วบ้านเกิดที่อำเภอรือเสาะตั้งใจไว้แล้วว่าก่อนเกษียณจะให้ ไฟฟ้าในอำเภอรือเสาะศรียากรได้มีไฟฟ้าใช้ทุกครัวเรือนก็มีความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นน้องๆที่อยู่ข้างหลัง ก็ขอให้กำลังใจทุกคน ไม่ว่าแผนกการเงินและบัญชีแผนกก่อสร้างปฏิบัติการแผนกมิเตอร์และหม้อแปลงและบริการลูกค้า ก็ขอให้น้องๆมีกำลังใจที่จะปฏิบัติงานให้กับกฟผ.อย่างเต็มกำลังความสามารถและขอให้ เจริญในหน้าที่การงานทุกๆคนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางวัฒนาศรีชัยค่ะ อยู่การไฟฟ้าอำเภอระแงะค่ะ ตำแหน่งพนักงานบัญชีระดับเจ็ดค่ะ เริ่มเข้าทำงานเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองห้าสามห้า ปัจจุบันก็ทำงานมา สามสิบสอง ปีกว่าแล้วค่ะ ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานไฟฟ้าค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้บริหารและก็พี่ๆน้องๆเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมงานทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกันดูแลกันมาอย่างดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่แห่งนี้นั้นมีความรักอยู่ คอยรับรู้และคอยเข้าใจ แม้ ข้างนอกจะเป็นอย่างไร จะร้อนหรือหนาวแค่ไหน ก็ไม่สำคัญ จะเตรียมความรักไว้ให้เธอพักผ่อน ลืมความร้อนเรื่องราวที่ไว้วัน และ รอยยิ้มที่มาจากใจ เพื่อเพิ่มเติมความสดใส เมื่อไรที่พบกัน ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน จะเป็นกำลังใจให้เธอได้รู้สึกดี เป็นที่พักที่ให้ความเข้าใจ
พี่เยี่ยมมาก
ที่รัก
โซดาน้ หลุดพ้นแล้ว อะไรอ่ะ
รักทุกคน ยินดีด้วย
อยู่ต่อนะ
ขอตังค์หน่อย
รัก เคารพ นับถือ
นายสุดยอด คือตำนาน
โชคดีครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้สุขสมสม สุขสมหวังครับ
โชคดีครับ
เลี้ยงหลานนะ
รักนะคะ
ไปต้องกลับ หลับต้องตื่น
ฟื้นตลอด ดีต่อใจ
โชคดีนะ
กสช
ไปดีเถิด
นานเท่าไรก็จะมี ให้กับเธอ คนนี้